ความนิ่งของคุณ ทำให้เขารู้สึกอย่างไร ในความนิ่งเฉยของคุณ เรามาตามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมในความนิ่งเฉยของคุณเขาคนนั้นจะมีความรู้สึกอย่างไร เป็นพลังงานโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะ เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรในความนิ่งเฉยของคุณต่อไปนี้ เรามาถามพลังงานไพ่นะ ในความนิ่งของคุณต่อไปนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เป็นพลังงานโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะ ในความนิ่งเงียบของคุณ เขาจะรู้สึกยังไงคนคนนี้ เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นคลิปแรนดอมนะ เขาจะรู้สึกอย่างไรในความนิ่งของคุณในความเงียบของคุณขอห้าใบนะ เขาจะรู้สึกอย่างไรในความนิ่งของคุณ คนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ในความนิ่งเงียบของคุณเขามีการส่องนะคนคนนี้มีการส่องคุณนะใต้สำรับ คุณนิ่งคุณเงียบเขารู้สึกอย่างไร เขาส่องคุณนะส่องทั้งสองใบนะ ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อนเขาส่องคุณทั้งสองใบนะ ในเมื่อคุณนิ่งคุณเงียบ เขาส่องคุณนะ สิบเหรียญประสบการณ์ก่อนประสบการณ์ก่อนสองใบ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้กับคุณ สิบเหรียญประสบการณ์ก่อน คุณเงียบ เขาส่อง คิดมากคิดเยอะเวลานี้ เขาคิดมากจริงๆคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาทนไม่ไหว ในความนิ่งเงียบของคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาจะเดินทางมาหาคุณนะในความนิ่งของคุณในความเงียบของคุณเขาจะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ถึงแม้ที่ผ่านมาต่างคนต่าง เดินหันหลังให้กัน ต่างคนต่างไม่สนใจกัน ห้าเหรียญประสบการณ์ก่อน เรามาขยายไพ่กันนะในความนิ่งเงียบของคุณ เขาจะรู้สึกยังไงต่อไปนี้ เขาจะมีความ อะไรต่อไปนี้เรามาดูพลังงานไพ่ energy ไพ่นะ มุ่งมั่นตั้งใจจริงจังคนนี้เขาจะจริงจังจริงใจกับคุณนะ คนคนนี้มีความจริงจังจริงใจมากๆนะคนคนนี้ สามดาบที่ผ่านมาคุณสองคนมีความเจ็บปวดต่อกันใช่ไหม คุณสองคนเคยรับความเสียใจต่อกันใช่ไหม ตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าเขาอยากเดินทางมาคุณ เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้จะกลับเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนนะ คนรักเก่ากลับมา เขาจะมีการมาพูดคุยกับคุณ เขาจะมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ จากการที่คุณนิ่งเงียบ เขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ เขาจะกลับมาหาคุณนะ